นี่คือเรื่องราวของคุณพ่อคุณแม่และลูกแฝดตัวน้อยที่เริ่มต้นจากห้อง NICU วันนี้เราขอพาทุกคนไปฟังเส้นทางหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่กันครับ
คุณแม่ชื่อกี้นะคะ
ครับผมส่วนคุณพ่อชื่อเฟรมครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับตอนทราบว่าต้องคลอดก่อนกำหนดและเป็นท้องแฝดด้วยตอนนั้นกังวลมากไหมครับ
ความกังวลมีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเป็นท้องแฝดก็คือมีภาวะที่มันเสี่ยงกว่าครรภ์ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าพอได้มาเจอกับทีมคุณหมอ แล้วก็ทีมคุณพยาบาล ก็รู้สึกว่าความกังวลลดน้อยลงไปมากๆ
ช่วงที่ลูกน้อยอยู่ NICU ตอนนั้นรับมือกับสถานการณ์อย่างไรบ้างครับ
แรกๆเนี่ยเราไม่เคยเจอมาก่อนนะก็จะมีความกังวลมีความเครียดมีความตื่นเต้นนะครับเนาะแต่พอหลังจากได้เจอคุณหมอที่อธิบายวิธีการรักษาตามลำดับแล้วนะครับเราก็จะสบายใจมีความอุ่นใจขึ้นนะครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่ลูกน้อยพักรักษาตัวอยู่ที่นี่นานถึง2 เดือนให้ฟังหน่อยครับ
อาการของน้องตอนนั้นก็มีทั้งอาการที่ทรงตัวแล้วก็อาการขึ้นขึ้นลงลงเนาะในช่วงนั้นเราได้ความแนะนำจากคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลในการที่ช่วยลดความกังวลทำให้เราสบายใจมากขึ้นเรามั่นใจในการที่จะ
ขึ้นมาไหม
รักษา
ขึ้นมานั่งกับพ่อเร็ว
ลูก ที่อยู่กับโรงพยาบาลตรงนี้มากๆค่ะ
มาติด
ตอนนี้น้องใกล้จะ2 ขวบแล้วมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ค่อยป่วยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่าไหร่ค่ะอยากจะขอบคุณเนาะคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลที่ช่วยดูแลน้องทั้งสองคนอย่างเต็มที่ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะที่เจอในสถานการณ์แบบเดียวกันนะคะว่าเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะลูกน้อยของเราเนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วค่ะ
อ้อมก้มเหรอ ตลอด2 เดือนที่มาดูน้องนะครับเนาะผมก็จะเห็นทีมคุณพยาบาลเนี่ยดูแลตลอดคุณหมอไม่ปล่อยปละละเลยนะครับคุณหมอได้ยินว่า นอนอยู่ที่นี่ตลอด10 วัน 10 คืนเลยครับก็ขอบคุณมากครับผมน้องก็แบบแข็งแรงไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรครับ
ก็เห็นเขาแบบโตกันเร็วมาก แล้วก็น่ารักคุยเก่ง แล้วก็ร่าเริงแข็งแรงมากอะไรเงี้ยมันชื่นใจ
ครับใช่ใช่
แล้วพอเห็นอย่างนี้มันชื่นใจเนาะ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย